สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .1 โรงเรียน Bannongpai อำเภอหนองยาป้อง จังหวัดเพชรบุรี สัปดาห์นี้นะคะครูขวัญก็จะมาสอนนักเรียนชั้นป .1 เกี่ยวกับเรื่องราวของสระเอะนั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนเรื่องของสระเอะกันเลยค่ะ
เรามาฟังนิทานสระเอะกันนะคะ นิทานสระเอะ หนูเล็กเด็กดี วันเพ็ญเดือนเจ็ด มีเป็ดออกไข่ หนูเล็กเต็มใจ เก็บไข่มาดอง ไข่เค็มรสเด็ด ไม่เผ็ดน่าลอง ไข่แต่ละฟอง ต้องต้มให้ดี แม่ทำแกงเห็ด ใส่เมล็ดผักชี เคล็ดลับเรื่องนี้ มีเด็กสนใจ พี่ล้างเกล็ดปลา นำมาตากไว้ ประดิษฐ์กล้วยไม้ ขายได้ราคา หนูเล็กอยู่บ้าน เบิกบานหรรษา ทุกคนเมตตา สามัคคีกัน
เด็กๆ คะสระเอะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ วิธีการเขียนสระเอะนะคะ ก็จะเขียนสระเออยู่ข้างหน้า สระอะอยู่ข้างหลัง เห็นไหมคะสระเออยู่ข้างหน้า สระอะอยู่ข้างหลัง นี่คือหน้าตาของสระเอะนั่นเองนะคะ เด็กๆ คะ ต่อมาเรามาดูคำที่ประสมสระเอะกันนะคะคำที่ผสมสระเอะก็ได้แก่คำว่า ตอ เอะ เตะคำนี้สะกดว่า ตอ เอะ เตะคำต่อมาค่ะคำว่า ลอ เอะ เละ ทอ เอะ เทะ เละเทะคำนี้นะคะ สะกดว่า ลอ เอะ เละ ทอ เอะ เทะ อ่านว่า เละเทะนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆสระเอะที่มีตัวสะกดค่ะสำหรับสระเอะที่มีตัวสะกดนะคะ ก็จะเปลี่ยนรูปนั่นเองค่ะสระเอยังคงอยู่ข้างหน้าพยัญชนะเหมือนเดิมนะคะ แต่สระอะจะหายไปนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูนะคะ ซึ่งไม้ไต่คูนะคะ ก็จะอยู่ข้างบนพยัญชนะนั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆคะยกตัวอย่างคำที่มีสระเอะและมีตัวสะกดนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เด็กๆคำแรกคำว่า ยอ เอะ บอ เย็บ เห็นไหมคะ ยอ เอะ บอ เย็บ คำนี้อ่านว่าเย็บนั่นเองนะคะ เช่นคุณแม่เย็บผ้านั่นเองค่ะ คำต่อมานะคะคำว่า ขอ เอะ นอ เข็น ขอ เอะ นอ เข็น เช่น ยกตัวอย่าง แม่เข็นรถเข็นให้น้อง คำต่อมาค่ะคำว่า จอ เอะ บอ เจ็บ จอ เอะ บอ เจ็บ ยกตัวอย่างเช่น ฉันหกล้ม เจ็บเข่า นี่คือตัวอย่างนะคะคำที่ผสมสระเอะนะคะ ซึ่งเป็นสระเอะที่มีตัวสะกดนั่นเองค่ะนักเรียนค่ะอย่าลืมนะคะว่าสระเอะถ้ามีตัวสะกดสระอะข้างหลังก็จะหายไป แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูอยู่ข้างบนพยัญชนะนั่นเองค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆครูขวัญก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครูขวัญหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าเด็กๆจะทำแบบฝึกหัดเรื่องของสระเอะได้นั่นเองนะคะ ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้ครูขวัญขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ